ตัวนี้เป็นนกสองกุกหอยนะครับสองกุกหอย เป็นนกต่อผมเองนะครับสองตัว กำลังประชันกันนะครับ ก็พอดีมื้อนี้อากาศมันดีครับพี่น้องก็เลยออกมา แขวนไว้ข้างนอกครับพอกัน ยามค่ำๆครับพี่น้องนี่ เป็นนกคารมทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น สองกุกหอย นะครับ ตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้อง สองกุกหอยสองกุกหอยนะครับคารมนะครับหนาอีหลีคารมตัวนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็คือสิได้ยินแล้วนะครับ เอาออกมากาดแดดครับมื้ออื่นมาวันเสาร์วันอาทิตย์ว่าสิออกลุยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับกุกเดียวตัวนี้ ต้มต้อมรวดตัวนี้ ตัวนี้กำลังทายกำลังสิเต็มครับตัวนี้ คันไถครับตัวนี้ซื้อ นะครับ เอาพี่น้องนะครับ กับมีหลายท่านหลายคนนะครับ ว่าอยากเบิ่งนกในค่ายผม นะครับนี่แหละผมมีสองต่อสามต่อนะครับ อีกต่อหนึ่งบ่มีมือถือมานะครับ ก็เลยได้ให้มาเบิ่งกันสองต่อ นะครับเอา ผมก็สิให้แบ่งให้นะครับต่อหนึ่ง นะครับ มักตัวใดก็ อันนี้มาเลยครับ ผมก็สิแบ่งให้นะครับ เพราะว่า เอาแต่ทางอื่นเข้ามาหลายพี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งนำผม นะครับ หาลางคนก็ว่าผมมีนกต่อบ่นะครับ หาลางคนก็ว่าผมบ่มีนกนะครับ มีแต่ว่าไปเอาทางอื่นมานะครับแต่ว่า มีนะครับของผมมี นะครับ มีอยู่สองต่อสามต่ออยู่ครับพี่น้อง ความเร็วนี่มันสู้บักสองบ่ได้หรอกครับ บ่เลี้ยงเร็วนะครับ สู้บักสองหอยบ่ได้ คันไถนะครับ ความดีทั้งสองตัวพี่น้อง นี่นะครับ นกต่อผมเด้อ ผู้ใดว่าผมบ่มีนกต่อนะครับ นี่ตัวหนึ่งบินมาแหละนะครับ ลงมาพี่หลายเร็ว ออกมา มาเร็ว มาลงมาพี่ มาไป ไปกินเหยื่อเร็ว เข้ากรงมา มาเร็ว มาเร็ว นี่ครับ สองหอยนะตัวนี้นะครับ ความหนานะครับ ตัวนี้กุ๊กเดียวนะครับ ผมสิปันอยู่ต่อหนึ่งนะครับ ผมสิปันอยู่ต่อหนึ่ง อยู่นี่ก็อยู่คอกหมูครับ เวลามันค่ำ เอาพี่น้องนะครับ คลิปสั้นๆ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ผมสิได้เกียหมูบาดนี้ เพราะว่านี่แล้ว ได้เวลาแล้วนะครับ เอา สนใจก็โทรมาเลยครับพี่น้องนะครับ มักตัวใด มักตัวมันเหียกหรือมักตัวกุ๊กเดียวนะครับ อ่ะ โอเคครับผม